นี่ค่ะพี่พี่ทุกคนนามาเจอของไอ้นี่อีกแล้วทายซิว่าอะไรไก่น้อยใช่ไหมไม่ใช่มันคือ นกกระทาหันค่ะ นาไม่รู้นะที่ไหนเป็นยังไงแต่นะขอบอกว่าครั้งแรกขอชิมหน่อยได้ไหมแต่กี้สอบถามพี่เขาแล้วว่ามันก็เหมือนไก่นี่แหละแต่นะว่าจะรอดจะลิงจะล่วงดีวะเนี่ยแต่ก็เพื่อพี่ทุกคนเดี๋ยวนะขอขอซื้อพี่เขาหน่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยว่ามันยังไงไข่นกกระทา แต่เขาบอกว่าเห็นน้องแล้วสงสารน้องเหมือนกันแต่เราก็ต้องกินเพื่อการดำรงชีพค่ะอันนี้พี่เขามาหันใหม่แล้วค่ะ น่าทานไหมคะไก่ไข่นกกระทานกกระทาหัน เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์พี่เขาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่คนสวยกับพี่คนหล่อนาอยากรู้ว่าปกติแล้วว่าพี่อะ เอามันมาได้ยังไงตัวนี้
ฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มจากฟาร์มโดยตรง เรารับจากฟาร์มโดยตรง นกสด แล้วเราก็มาล้างมาทำเอง หมักเอง
ก็คือว่ามันจะมีฟาร์มไข่ไก่
ฟาร์มนกกระทาโดยตรง
ไข่ไข่นกกระทาไอ้ นาติดไข่นกกระทานกกระทาโดยตรงค่ะก็เหมือนกับฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ ใช่
เขาก็ทำส่งเราก็คือไปสั่งไปสั่งเขามาแล้วก็หมักสมุนไพร
มามาทำเองค่ะ
เอง อ๋อแล้วคุณพี่ปกติแล้วขายที่ไหนคงไม่ได้ขายนี้ประจำแน่นอน
อ่า จะมีที่นี่ทุกสิ้นเดือน แล้วก็จะมีที่สนามกีฬาทุปะค่ะ
อ๋อ
ถนนคนเดินทุกสิ้นเดือน แล้วก็จะมีสนามกีฬาทุปะ เดือนเดือนละสิบสองวัน
ก็คือพี่เขาว่าจะมาสิ้นเดือนถนนคนเดินที่รังสิตนะคะแล้วก็จะมีมันจะมีตลาดนัดที่สนามกีฬาทูปะเตมีอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะไปเจอพี่เขาได้คือพี่ขายแค่สองตลาดนี้เองเหรอคะ
ก็ก็วิ่งอยู่โซนนี้ค่ะ แต่ส่วนมากหลักหลักๆอาจจะอยู่ที่นี่สองที่
อ๋อ
แล้วก็จะมีเสริมที่อื่นนิดหน่อย
อ๋อ
ไม่ไม่ประจำ
อื ม อ๋อพี่แต่ที่ที่ประจำมันคือมีอยู่สองที่
ใช่
คือทุกคนเห็นไฟที่ตลาดอ่าสนามภูเปิดปุ๊บแวะหาร้านพี่เขาให้เจอแล้วกัน
ร้านดูป้ายได้ค่ะ เป็นนกกระทาหันรังสิต
อ๋อเพราะว่าอย่าเข้าร้านผิดนะคะเมื่อกี้นาเดินมามีหลายร้านค่ะหั่นอย่าหันผิดนะคะ
ใช
<laughs> หันหันรังสิตนะคะแต่นะขอเนี่ยนะขอซูมอันนี้ค่ะขอให้ดูเลยค่ะน่าทานไหมคะ
ย่างใหม่ๆเลยนะคะ
พี่คะน่าทานมากเลยนายังไม่ทานข้าวแต่เช้าเดี๋ยวคงต้องจัดจัด จัดนกกระทาหันพี่นั่นแน่นั่นแน่นาเอาอีกแล้วแวะร้านไหนร้านนั้นแตกอีกแล้ว
ก่อนได้นะ
<laughs> พี่เขาพี่เขาขายขายได้แล้วค่ะยังไงนาไม่รบกวนพี่เขาแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะได้ขายของยังไงใครผ่านไปผ่านมาสนามภูปะเตมีถ้ามีตลาดนัดแวะชิมกับพี่เขาได้นะคะแล้วก็ทุกสิ้นเดือนที่ตลาดนัดรังสิตนะคะมันมีขายอยู่นะคะอย่าลืมแวะค่ะจำหน้าพี่คนสวยและโลโก้คำว่า นกกระทาหันรังสิตค่ะพี่ค่ะหนูนะไม่รบกวนแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะไปกับพี่คนสวยเลยนะคะสวัสดีค่ะ